กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสักที่รายการความเกิดนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมา มอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดีท่านที่สองนะครับ คือน้องคนนี้เลยนะครับ คนนี้เลย ขอแสดงความยินดีนะครับ นี่นะครับผลที่ผมมอบให้น้องนะครับ ก็จะเป็นผลนี้นะครับ นี่แหละผลแคนดี้เอง น้องก็ขอรับตอนจบวันนี้นะครับ นี่แหละจบ จบคลิปนี้ครับ ผมให้น้องไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า อันนี้ ถ่ายตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เอาละครับคลิปก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนจะไปก็ กิจกรรม น่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะ อย่าลืมติดตามนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับ